ค่ะ สวัสดีค่ะ ดาเองนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ และคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดเรื่องเฉดสีหยกนะคะ เฉดสีหยกจริงๆแล้วเนี่ยมีหลายเฉดสีมาก ไม่สามารถที่จะพูดหมดทุกเฉดสีได้นะคะ แต่ว่าจะพูดเฉพาะเฉดสีที่เห็นได้บ่อยในตลาด แล้วก็เฉดสีสำคัญสำคัญนะคะ เพื่อให้คุณลูกค้ารู้จักก่อนที่จะ เลือกซื้อหยกเนาะ ค่ะ เฉดสีที่หนึ่งนะคะ เฉดสีฟ้าค่ะ หยกฟ้าเนาะ เดี๋ยวนี้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ หยกฟ้านะคะ สีเฉดนี้นะคะ อ่า บางคนยังไม่ทราบว่าหยกมีสีฟ้าด้วยเนาะ อาจจะเป็นฟ้าเข้ม หรือฟ้าอ่อน ฟ้าอมเขียว โอเชียนบลู อย่างนี้นะคะ คือเป็นหยกสีฟ้าเนาะ หยกสีฟ้าเนี่ย ในตลาดก็จะมีหลายเฉดสีออกไปอีกนะคะ ค่ะ ต่อไปเฉดสีที่สองนะคะ คือเฉดสีม่วงค่ะ ม่วงจะมีม่วง หลายโทนอีกเช่นกันนะคะ ก็จะมีม่วงเข้มหน่อย ม่วง โทนนี้นะคะ นี่จะเป็นคนละคนละคนละโทนกันเนาะ หรือจะเป็นม่วง ม่วงขาว ม่วงแกมขาว อันนี้จะเห็นได้บ่อยเลยนะคะ ม่วงแกมขาว เพราะว่าม่วงเข้มๆในตลาดหยกจะค่อนข้างหายากเล็กน้อยเนาะ อันนี้จะเป็นม่วงนวลๆ ม่วงน้ำนมนะคะ หรือม่วงเนื้อแก้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ม่วงเนื้อแก้ว ประมาณนี้นะคะ อ่ะสีที่สามนะคะ จะเป็นสีแดง อ่ะ อันนี้เราจัดกลุ่มอยู่ใน เฉดสีเดียวกันนะคะ เป็นแดง อ่ะ หยกสีส้มนะคะ อันนี้เทียบเทียบกันให้เห็นชัด จะเป็นส้มหรือบางบางท่านจะเรียกเป็นหยกน้ำผึ้งก็ได้ เนาะ เพราะมันจะไม่ได้ออกแบบแดงแป๊ดเลยนะคะ จะออกเป็นแบบ อ่า คล้ายๆกับสีน้ำผึ้งที่เราทานเนาะ น้ำผึ้งแท้เนาะ หรือจะเป็นเฉดนี้ อีกเฉดหนึ่งคือออกเหลืองอมส้มนะคะ หยกเนี่ยจะมีสีเหลืองเลยก็มี แต่ว่าวันนี้จะไม่ได้เอามาให้ดูเนาะ แต่นี้จะเป็นโทนสีส้มสีแดง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหยกน้ำผึ้งก็ได้นะคะ ต่อไปเฉดสีที่สี่นะคะ คือ เฉดหยกขาวเนาะ ค่ะ หยกขาวตัวนี้เนี่ยจะมีหลายเฉดในตัวเขานะคะ นี่จะเป็นขาวแบบ ขาวใสหน่อยเนาะ เนี่ยเฉพาะขาวใสก็จะมีขาวอมเหลือง ขาวอมเขียวก็จะมีนะคะ ตัวนี้จะเป็นขาวอมเขียว ค่ะ หรือจะเป็นขาวแบบ ขาวน้ำนม อันนี้จะเป็นขาวน้ำนมเนาะ สีจะคล้ายๆกับน้ำนมที่เรา เราทานนะคะ จะคล้ายๆอย่างนั้นเนาะ เขาเรียกว่าขาวน้ำนมเนาะ ขาวนวลๆ อันนี้จะเป็นขาว ขาวแบบโทนขาวเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นขาวแบบ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นโทนขาวเลยเหมือนกัน จะเห็นว่า อ่า เราจะเรียกว่า หยกขาวใสเลยนะคะ ตัวนี้ หรือบางชิ้นก็จะ ขึ้นเป็นใสแบบนี้เนาะ ใสแล้วก็จะมีเกล็ดแบบคล้ายๆเกล็ดน้ำแข็งนะคะ บางท่านก็จะเรียกว่าหยกขาวใสนะคะ เป็นไอซี่เนาะ ไอซี่ก็คือจะเหมือนกับว่ามีเนื้อน้ำแข็งอยู่ด้านในเนาะ ค่ะ ต่อไปเฉดสีต่อไปเป็นเฉดสีที่สำคัญและก็เห็นได้บ่อยในตลาดหยกเลยนะคะ ก็คือเฉดสีเขียว ซึ่งเฉพาะเฉดสีเขียวเนี่ยก็มีชื่อเรียกแบบหลากหลาย แล้วแต่บางท่านจะเรียกเฉดสีไหนบ้าง แต่เราจะสรุปมาเป็นเฉดสีที่สำคัญสำคัญนะคะ เฉดสีที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ ก็คือเฉดสีเขียวจักรพรรดิ ตัวนี้จะเป็นเขียวจักรพรรดิ ก็คือทั้งเนื้อและสีเขาเนี่ย จะบอกเราเลยว่าเป็นสีเขียวจักรพรรดิเนาะ ก็คือทั้งเนื้อและสีมีความมีความใสและสีก็จะเป็นเฉดสีประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ เขียวจักรพรรดิเนาะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะคือมีไฝดำบ้างนะคะ หรือโทนนี้ก็คือ ก็ยังเป็นโทนเขียวจักรพรรดิแต่ว่าเขาจะมีมีลายในเนื้อเนาะ ก็อาจจะไม่ได้แบบเนื้อถึงขั้นกับเนื้อจักรพรรดินะคะ แต่สีโทนเฉดเขาเนี่ยก็คือได้นะคะ หรือว่าเขียว apple green ก็จะประมาณนี้นะคะ apple green เนาะ จะคล้ายๆผิว สีคล้ายๆผิวผิวของแอปเปิลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ apple green สีอ่อนหน่อยนะคะ จริงๆ apple green เนี่ยมีสีเฉดสีที่หลากหลายไปอีกเนาะ อาจจะอาจจะแบบคล้ายๆเม็ดนี้คือจะเป็น apple green อ่าเฉดเข้มขึ้นมาหน่อยหรือว่าเฉดอ่อนนะคะ apple green ก็มีหลายเฉดนะคะอ่ะต่อไปคือเฉดสี green soda วันนี้ green soda อาจจะไม่ได้มีเป็นแบบสีให้เห็นชัดๆเนาะ แต่อันนี้จะเป็น green soda แบบเริ่มต้นนะคะ green soda เฉพาะตัว green soda ก็จะมีหลายเฉดอีกเนาะ ก็จะเป็น green soda เข้ม green soda อ่อน หรือว่าเป็นเฉดสีตัวเนี้ยจะคล้ายๆกับเป็นจักรพรรดิผสม green soda เนาะ อันเนี้ยจะเห็นว่าอาจจะมีความเป็น green soda หน่อยๆเนาะตัวนี้นะคะอ่ะเฉดสีเขียวต่อไปก็คือเขียวแปรหรือว่าเขียวสดนะคะ ตัวนี้ประมาณนี้เนาะ เขียวแปรเขียวสด ก็คือจะเป็นคำเรียกที่เขาจะใช้กับหยกสีเขียวสดหรือเขียวอ่อนนะคะ เขียวแปรเนาะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเฉดต่อไปจะเป็นเขียวเข้ม เขียวเข้มแบบนี้นะคะ เขียวเข้ม เนื้อแก้ว เฉดสีเขียวเข้มเนาะ เขียวใบไม้ อ่ะ อันนี้ก็เป็นคำเรียกแบบตามตามสีใบไม้ที่เราเห็นเนาะ ประมาณนี้ได้นะคะ เขียวใบไม้ ต่อไปจะเป็นเฉดสีอีกเฉดสีหนึ่งก็คือหยกดำนะคะ อ่ะ หยกดำนี้เป็นหยกที่หายากในตลาดถือว่าหายากเหมือนกัน แล้วก็หยกดำเนี่ยแบบที่หายากจริงๆก็คือจะต้องเป็นหยกดำส่องเขียวนะคะ ค่ะ เฉดสีก็จะมีประมาณนี้นะคะ ที่วันนี้เอามาให้ดูนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ